พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
เทียบสเปค ราชา 3 สูบช่วง 800 cc Yamaha mt-09 sp และ Triumph Street Triple 765 rs สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่เราห่างหายในช่วงของ Bike Comparison ไปนานพอสมควร ในวันนี้ผมอยากจะมาเปรียบเทียบสเปคเทคนิคกัน มันคือรถ Naked Roadster ที่ใช้ขุมกำลัง 3 สูบ High Performance ทั้งคู่ พิกัดอยู่ในช่วง 700-900 cc คันแรกก็คือ 2024 mt-09 sp ซึ่ง MotoRival เราเพิ่งได้มีโอกาสทดสอบไปเมื่อประมาณเดือนนิด ๆ ที่จริงเราได้ทดสอบทั้ง 2 รุ่นเลยครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะเอารุ่นท็อป SP มาเปรียบเทียบเพียงเท่านั้น สำหรับใครยังไม่ได้ดูรีวิวในส่วนของ Yamaha MT-09 โฉม 2024 สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อน และอีกโมเดลหนึ่งที่เอามาเปรียบเทียบเลยก็คือเจ้า Triumph Street Triple 765 RS ที่สเปคและสมรรถนะของมันพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่รายละเอียดของเครื่องยนต์กันเลย mt-09 sp ใช้เครื่องยนต์ CP3 แบบ Cross Plane Crankshaft เพลาข้อเหวี่ยง 270 องศาแบบ 3 สูบเรียง 4 วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ พิกัดจริงอยู่ที่ 889 cc ส่วนเครื่องยนต์ของ Street Triple ครับ เป็น 3 สูบเรียง 4 วาล์วต่อสูบ DOHC แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเหมือนกัน ความจุจะอยู่ที่ 765 cc และถือว่าเป็นบล็อกต้นกำเนิดของเครื่องยนต์ที่ใช้แข่งขัน Moto2 ในปัจจุบัน กำลังสูงสุดครับ ตัว mt-09 sp เนี่ยรีดแรงม้าออกมาได้ 119 PS ที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ฝั่งของ Street Triple ครับ ด้วยความที่แม้ CC จะน้อยกว่า แต่เขารอบจัดกว่าก็จะได้แรงม้าสูงสุดออกมามากกว่าอยู่ที่ 130 PS ที่ 12,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ CC น้อยกว่าก็จะได้torque ออกมาน้อยกว่าอยู่ที่ 80 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที ฝั่งระบบส่งกำลัง mt-09 sp จะเป็นเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อมกับ Assist and Slipper Clutch มี Quick Shifter แบบ Two Way ส่งกำลังด้วยชุดคันเร่งไฟฟ้า YCCT ฝั่งของ Street Triple เป็นชุดเกียร์ 6 สปีดมาพร้อมกับ Slipper Clutch รวมไปถึง Triumph Shift Assist Up and Down หรือ Quick Shifter แบบ Two Way ส่งกำลังด้วยคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้โซ่แบบ X-Ring ฝั่งระบบกันสะเทือนครับ mt-09 sp ทางด้านหน้าใช้โช้คอัพ KYB แบบหัวกลับ กระบอกสีทองแกนสีดำ แล้วก็ขนาดแกนอยู่ที่ 41 มิล ปรับเซตได้ทุกค่ามีระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ ทำงานร่วมกับโช้คเดี่ยวจาก Öhlins สามารถปรับได้แบบเต็มระบบมาพร้อม sub tank แล้วก็รีโมทหมุนเซตค่าได้ ระยะยุบจะอยู่ที่ 117 มิลลิเมตร ด้านของ Triumph ครับ ด้านหน้าเป็น Upside Down ขนาดแกน 41 มิลเหมือนกัน แต่เป็นของแบรนด์ Showa ที่มีกลไกแบบ BPF ปรับเซตได้ทุกค่าด้วยมือเช่นเดียวกัน มีระยะยุบทางด้านหน้าครับ จะน้อยกว่าทางด้านหลังก็คืออยู่ที่ 115 มิล ด้านหลังเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่เหมือนกัน แล้วก็ทำงานร่วมกับโช้คอัพ monoshock มาพร้อมกระปุก sub tank แยกจาก Öhlins STX 40 ปรับได้ทุกค่าเหมือนกันครับด้วยมือแล้วก็มีระยะยุบอยู่ที่ 131 มิล ด้านระบบเบรก mt-09 sp จะใช้จานดิสคู่หน้าขนาด 298 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo 4 Pot Stylema รุ่นท็อป แล้วก็ใช้ปั๊มบน Brembo Radial เบอร์ 16 ทางด้านหลังครับจะเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 245 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Nissin 1 pot ส่วนฝั่งของ Triumph ครับ สเปคทางด้านหน้าจานดิสคู่เขาจะมีขนาดใหญ่กว่า ขึ้นมาอยู่ที่ 310 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo Stylema เช่นเดียวกัน ส่วนด้านบนจะให้เป็นปั๊ม Brembo MCS สามารถปรับในส่วนของเบอร์ได้ แล้วก็ทางด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 220 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo 1 pot แน่นอนครับ รถทั้งคู่เนี่ยมีระบบ ABS มาให้ ด้านของชุดล้อค่ายส้อมเสียงจะให้ชุดล้ออลลอยแบบ 5 ก้านคู่ รัดด้วยยางไซส์ 120/70 ZR17 ทางด้านหน้า แล้วก็ 180/55 ZR17 ทางด้านหลัง ซึ่งก็จะเหมือนกันกับฝั่งของค่าย Triumph เลย แต่ว่าลายล้ออลลอยจะแตกต่างกัน เขาให้เป็นขอบ 17 นิ้วลาย 5 ก้านเดียว ว่ากันต่อที่ชุดเฟรม ค่ายส้อมเสียงครับจะใช้เฟรม Diamond Delta Box Die Cast อลูมิเนียมหรือเฟรมหลักคืออลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป แล้วก็ subframe เหล็กทางด้านหลัง ส่วน Street Triple จะใช้อลูมิเนียม beam twin spar แล้วก็ subframe หลังอลูมิเนียมแบบ two piece high pressure die cast ในส่วนของมุม rake แล้วก็ระยะ trail mt-09 sp จะอยู่ที่ 24.7 องศากับ trail 109 มิลลิเมตร Street Triple ครับ 23.2 องศาแล้วก็ trail 96.9 มิลลิเมตร แม้ดูจากสเปค Triumph น่าจะมีความกระฉับกระเฉงที่ดีกว่า จากการดูค่าของมุม rake แล้วก็ระยะ trail แต่ในความเป็นจริงจากที่ผมได้ลองขี่ดูกลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันก็คือในส่วนของ MT-09 ดูจะมีความคล่องตัวหน้าเบาพลิกได้เร็วกว่า ส่วน Street Triple จะมีความเฉียบคม และมั่นคงกว่าในการขับขี่ด้วยความเร็วสูง ระยะฐานล้อ mt-09 sp จะยาวกว่าอยู่ที่ 1,430 มิล ส่วน Street Triple จะอยู่ที่ 1,399 มิลลิเมตร ด้านของมิติตัวรถ mt-09 sp จะมีความยาว 1,090 คูณด้วยกว้าง 820 คูณด้วยสูง 1,145 มิลลิเมตร ส่วน Street Triple ยาว 2,052 มิล กว้างนั้นจะอยู่ที่ 792 มิล ไม่นับรวมกระจกมองข้างแล้วก็ความสูงครับ 1,064 มิล ไม่รวมกระจกมองข้างเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่า Triumph ทุกมิติครับเขาจะสั้นกว่าทั้งหมด ต่อกันที่ความสูงเบาะ mt-09 sp อยู่ที่ 825 มิลลิเมตร ส่วน Street Triple 765 RS ครับสูงขึ้นไปอีกอยู่ที่ 836 มิล แต่ว่าตัวเบาะของเขาครับสามารถปรับได้ให้เตี้ยลง 10 มิลลิเมตร หรือถ้าเกิดมองว่ายังสูงไปอีกก็จะมีออปชั่นเบาะเตี้ยให้เลือกซื้อได้ ซึ่งจะเตี้ยลงกว่าเบาะมาตรฐานลงมา 28 มิล ความจุถังน้ำมัน mt-09 sp อยู่ที่ 14 ลิตร เป็นการออกแบบใหม่มีช่องตะแกรงอะคูสติก จุดนี้มีข้อดีคือให้ซุ้มเสียงเร้าใจในจังหวะที่เปิดคันเร่งแล้วเครื่องดูดอากาศเข้ามา Street Triple ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 15 ลิตร อย่างไรก็ดีแม้ว่าความจุถังน้ำมันจะมากกว่า 1 ลิตรครับ แต่ยังไงถ้าออกทริปด้วยกันเนี่ยก็ต้องเติมน้ำมันปั๊มเดียวกันแน่นอน เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองของ 765 RS จะกินน้ำมันมากกว่าอยู่ที่ 20 กิโลลิตร mt-09 sp กินอยู่ที่ 22 กิโลลิตร ด้านของน้ำหนักตัวครับแบบ Wet Weight Yamaha จะอยู่ที่ 194 กิโลกรัม ส่วน 765 RS จะเบากว่าอยู่ที่ 188 กิโลกรัม ขณะที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ mt-09 sp จะมาพร้อมกับชุดกุญแจแบบ keyless มีระบบ Cruise Control จอสี TFT ขนาด 5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y Connect ชุดคันเร่งไฟฟ้ามาพร้อมกับ Riding Mode 5 รูปแบบ Sport Street Lane Custom ได้ 1 และ 2 รวมไปถึงโหมด Track มี IMU 6 แกนที่ยกมาจาก R1 มีตัวช่วยผู้ขี่ถึง 7 ระบบ ทั้งในส่วนของ Power Traction Control Slide Control Front Wheel Lift Back Slip Regulator Engine Brake Control Brake Control และมีพอร์ตจ่ายไฟแบบ Type C ให้ที่ใต้เบาะ ฝั่ง Street Triple ครับ เป็นจอสี TFT 5 นิ้วเหมือนกัน รองรับการเชื่อมต่อ My Triumph Connectivity มีระบบ Auto Off Indicator หรือปิดไฟเลี้ยวให้แบบ Auto ชุดคันเร่ง Ride by Wire มากับ 5 Riding Mode ขับขี่ได้แก่ Rain Road Sport Track แล้วก็ Rider IMU มีแบบ 6 แกนเหมือนกัน ให้ระบบ Cornering ABS มามี Lean Sensitivity Traction Control Wheelie Control เป็นต้น แล้วก็พอร์ตครับ เป็นพอร์ต USB Type A ที่ใต้เบาะ ปิดท้ายที่ราคาค่าตัว mt-09 sp เคาะราคาอยู่ที่ 489,000 บาท ส่วน Street Triple 765 RS จะแพงกว่านิดหน่อยอยู่ที่ 507,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับรถ Naked Roadster ที่ใช้เครื่องยนต์ 3 สูบทั้ง 2 คันนี้ คุณคิดว่าคันไหนเป็นราชา 3 สูบสำหรับคุณก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพล ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX